ของทราบสถานีที่เกาะชานชาลาที่หนึ่งเดินข้ามผ่านไปมาระหว่างชานชาลาที่หนึ่ง ระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ ยืนชิดขอบชานชาลาที่หนึ่งเดินข้ามผ่านไปมาระหว่างชานชาลาที่หนึ่ง ระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีลำปลายมาศเป็นขบวนรถด่วนพิเศษเลขที่สองหนึ่งต้นทางจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีอุบลราชธานี โปรดทราบที่ ลำปลายมาศก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจเช็คสิ่งของสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
สถานีลำปลายมาศไปแล้วเราส่งผู้โดยสารที่สถานีบุรีรัมย์สถานีกระสังสถานีสุรินทร์เป็นสถานีต่อไปครับที่สถานีลำปลายมาศครับ